สวัสดีท่านผู้ชมฮะวันนี้มาสอนวิธีย่อหลุมนะครับผมจะดึงหลุมนู่นนะครับมาอยู่หน้าแดงคือจุดดำนี่ห่างแค่นี้พอเห็นไหมนี่จุดดำนี่เนี่ยจุดดำๆเนี่ยคือกลางหลุมมาอยู่นี่ใช่ไหมผมก็แค่แทงแดงไปหาจุดดำครับง่ายไหมเหลี่ยมอะไรวะก็เหลี่ยมประมาณ3/4เอ้ยไม่ใช่ประมาณ5/8นะแทงไปเลย เห็นไหมเพราะว่าเราต้องแทงเข้าไปหาหลุมที่ย่อ ง่ายไหมโคตรง่ายนะดูลูกนี้บ้าง ผมก็ดึงหลุมมามันอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมผมก็ก้มไปเฮ้ยลูกนี้ประมาณ5/8นี่หว่าเพราะเราจะแทงเข้าไปหาหลุมที่ย่อมานะประมาณ5/8เราก็เล็งไปเลยครับประมาณ5/8ประมาณนี้ไอสัตว์เนี่ยบางกว่า ขออีกทีได้ไหมไอ้เหี้ย ดึงมาครับอยู่นี่เนาะ ประมาณนั้นแหละ นะประมาณนั้นนะเกือบ5/8นี่นะครับวิธีย่อหลุมไม่ยากหรอกนะค่อยๆฝึกไปย่อหลุมใช้กับลูกไก่ได้ไหมสบายนะเอาลูกไก่บ้าง นี่ครับผมจะตบดำนะฮะผมก็ดึงหลุมมาครับอยู่ประมาณนี้ผมรู้แล้วอยู่ประมาณนี้แทงอะไรวะกูแทง7/8ก่อนแล้วมันจะถึงผ่านนะใช่ไหมแล้วก็หยุดหน้าหลุม โคตรง่ายเลยดึงหลุมมาแล้วเจอกันครับบาย